สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Sealion เซเว่น เอฟ บี แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ตราด
ไปที่ชุมชนบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด นักท่องเที่ยวเหล่านี้มาฝังตัวทำอะไร อยู่ที่ริมทะเลบ้านธรรมชาติล่าง คำตอบคือ นักท่องเที่ยวจากบุรีรัมย์มาร่วมทำกิจกรรมหมกทรายแดงบำบัดอาการปวดเมื่อยและเจ็บป่วย เชื่อกันว่าการหมกทรายแดงที่นี่จะช่วยบำบัดอาการปวดเมื่อย หาดทรายแดงเป็นเม็ดทรายที่เกิดจากหินลาวาภูเขาไฟ ด้านบนเขาหลังหมู่บ้านมีมาแต่สมัยโบราณ ที่มีการตรวจวิเคราะห์ว่ามีแร่ธาตุต่างๆและมีคุณสมบัติใช้ในการบำบัดรักษาอาการปวดเมื่อยและเจ็บป่วยต่างๆได้ ที่กำลังนอนหมกทรายแดงด้วยความสบายใจคือคุณสันตินาวีสัมพันธ์นายกอบตนางรองที่มาหมักทรายแดงครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
มัน ก็เลย
คุณสันตินั่งทำงานออฟฟิศและมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม แต่หลังจากได้หมกทรายแดงแล้ว รู้สึกว่าสบายตัวหายปวดเมื่อย
เป็นนายกเนี่ยผมจะนั่งนั่งค่อนข้างนานเหมือนออฟฟิศซินโดรมนะพอเรา มาหมกแล้วก็ไม่ปวดขาสบายตัวก็เออ มามาครั้งนี้ก็เลยมามาถมทั้งตัวเลยนี่ก็เลยเออ มันมันรู้สึกดี
ส่วนภรรยาของคุณสันติบอกว่า
มีอาการ
หลังจากหมกทรายแดงแล้ว
อาการวัยทองอะ
ประจำเดือนกลับมาปกติอีกครั้ง
นึกว่าตัวเอง
หลังจากประจำเดือนหายไปนานถึงสองปีทั้งๆที่อายุยังไม่ถึงห้าสิบ
หมดประจำเดือน แล้ว
คิดว่าหมกทรายแดงแล้วทำให้เลือดลมดี
อาการวัยทองอะ นึกว่าตัวเองหมดประจำเดือนแล้วหลังจากมารอบนั้นประจำเดือนก็มาปกติทุกเดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วอะค่ะมันอาจจะช่วยทำให้ เลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้นค่ะ
สนใจหมกทรายแดงติดต่อสอบถามได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดครับ
มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาอ้างอิงทำให้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นไปสุรินทร์กันต่อครับ
ไปที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่บริเวณลานวัฒนธรรมที่ว่าการอำเภอสังขะมีงานประเพณีขอขวัญพระคุณข้าวชาวเชียงคะ ไฮไลท์ของงานครั้งนี้คือการแข่งขันตำข้าวลีลาของ สิบสอง ตำบล สิบสอง ทีม กติกาง่ายและสนุกมาก โดยแต่ละตำบลส่งผู้เข้าแข่งขันได้หนึ่งทีมทีมละห้าคนไม่จำกัดเพศและวัย และมีทีมกองเชียร์ สิบสอง ทีมของแต่ละตำบลด้วย โดยต้องแต่งตัวมีสีสันแปลกแหวกแนวและต้องเต้นเชียร์กันอย่างสุดเหวี่ยง ดูลีลาการเต้นของกองเชียร์ นึกว่าทีมแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำ คุณป้าทีมนี้ทั้งตำทั้งฝัดข้าวด้วยความตั้งใจโดยมีกองเชียร์ทเวิร์กอยู่ใกล้ๆ ดูครับทีมตำข้าวแต่ละทีมตั้งใจตำข้าวกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ทุ่มสุดตัวกันทุกทีมเลยครับ ไปกำแพงเพชรกันต่อ
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรขนมที่ดูสวยงามแปลกตาที่เห็นอยู่นี้เป็นขนมโบราณสามอย่าง คือข้าวมาคะข้าวแขก และข้าวตอกตั้งหรือข้าวตอกดอกไม้ที่ล้วนหาทานยาก ข้าวมาคะหรือข้าวพม่าเป็นขนมที่ชาวมอญนิยมทำในวันมาฆบูชา ชาวมอญในไทยเรียกขนมนี้ว่าข้าวพม่า ในขณะที่ชาวมอญในพม่าเรียกขนมนี้ว่าข้าวมาคะ ข้าวแขกเป็นขนมสีเหลืองขมิ้น โรยด้วยกระเทียมเจียวหน้าตาคล้ายขนมหม้อแกงผสมกับตะโก้ ทำจากข้าวกวนกับกะทิ ผสมกับผงขมิ้นจากอินเดียรสชาติหวานมัน ขั้นตอนแรกต้องนึ่งข้าวเหนียวให้สุก จากนั้นนำข้าวเหนียวไปมูน ใส่งาคั่วและถั่วลิสง เติมน้ำตาลและเกลือตักใส่แม่พิมพ์ เมื่อข้าวเย็นลงจะเกาะตัวดูสวยงามน่าทาน ข้าวตอกตั้งหรือข้าวตอกดอกไม้เป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งที่ได้เชื้อสายมาจากชาวมอญ ทำจากข้าวตอกผสมกับน้ำตาลและมะพร้าว ในอดีตนิยมทำไว้ทานระหว่างเดินทางหรือทำไว้ทานช่วงฤดูฝนที่การสัญจรไปไหนมาไหนลำบากเพราะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนดร.รุ่งธรรมศรีวัฒนศิลป์หัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทยเล่าถึงขนมไทยโบราณทั้งสามชนิดที่หาทานยากครับ
วันนี้เรานำเสนอขนมไทยนะครับที่มีเชื้อสายมาจากต่างชาติ เมนูแรกคือข้าวแขก อันที่สองก็คือ ข้าวพม่านะครับหรือข้าวมาคะ อันที่สามคือเมนูขนมข้าวตอกตั้ง เป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวผลผลิตจากข้าวนะครับ เราก็จะทำสามเมนูนี้จำหน่ายที่บรักไทยคาเฟ่ครับ
อาจารย์รุ่งธรรมมีของดีของอร่อยของแปลกมาให้ชิมทุกเทศกาลเลยครับนอกลู่ส่งท้ายไปอาร์เจนตินา
ไปที่ชานกรุงบูโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาคลองน้ำสีแดงสดที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้ย้อมสีเพื่อให้เข้ากับวันวาเลนไทน์นะครับ คลองสายนี้มีชื่อว่าซารันดี ที่กลายเป็นสีแดงเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วและสร้างความฮือฮาให้กับคนในเมือง ไม่ได้ฮือฮาด้วยความดีใจนะครับแต่เป็นเพราะตกใจ เพราะคาดว่าสีแดงที่เกิดขึ้นมาจากการปนเปื้อนสารพิษเพราะคลองซารันดีไหลผ่านย่านอุตสาหกรรมและชุมชนแออัด นอกจากจะมีสีแดงสดเหมือนสีเลือดแล้วยังมีกลิ่นเหม็นด้วย สร้างความสะพรึงและตกใจให้กับคนในละแวก มาเรียดูโคมิลที่อาศัยอยู่ใกล้คลองสายนี้มากว่า สามสิบ ปีบอกว่า น้ำคลองสีแดงเหมือนเลือดนี้เป็นหนึ่งในหลายสีที่เธอเคยเห็นในคลองสายนี้ มีตั้งแต่สีเขียว เหลือง ม่วง ฟ้า ชมพู และแถมบางทียังมีคราบน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำ ซึ่งเธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ทราบว่าแม่น้ำปนเปื้อนสารพิษ ทางการอาร์เจนตินาได้เก็บตัวอย่างน้ำสีแดงนี้ไปสองลิตร เพื่อตรวจสอบว่าปนเปื้อนสารอะไร หลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นสีย้อมผ้าที่โรงงานลักลอบปล่อยลงคลองครับ
เหตุเกิดในเมืองหลวงของประเทศ ถ้าเอาจริง สืบหาต้นตอไม่ยากเลยครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่